ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ 25 เดือนกันยายน พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในสดุดีบทที่ 23 ข้อที่ 4 ว่า แม้ข้าพระองค์จะเดินไปตามหุบเขาเงามัจจุราช ข้าพระองค์จะไม่กลัวอันตรายใดๆ เพราะพระองค์ทรงสถิตกับข้าพระองค์ คทาและธารพระกรของพระองค์เล้าโลมข้าพระองค์ และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในมัทธิวบทที่ 7 ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า อย่ากล่าวโทษเขา เพื่อพระเจ้าจะไม่ทรงกล่าวโทษท่าน เพราะว่าท่านทั้งหลายจะกล่าวโทษเขาอย่างไร พระเจ้าจะทรงกล่าวโทษท่านอย่างนั้น และท่านจะตวงให้เขาด้วยทนานอันใด พระเจ้าจะได้ทรงตวงให้ท่านด้วยทนานอันนั้น และพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในสุภาษิตบทที่ 29 ข้อที่ 25 ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า การกลัวคนวางบ่วงไว้ แต่บุคคลที่วางใจในพระเจ้าก็ปลอดภัย อาเมน ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า จงไว้วางใจเราด้วยทั้งชีวิตและเรี่ยวแรงกำลังของเจ้า เพราะโดยความไว้วางใจนี้เองที่เจ้าจะสามารถติดสนิทกับเราและรับรู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเราได้ ลูกเอ๋ย ทุกทุกย่างก้าวบนหนทางชีวิตสามารถเป็นย่างก้าวที่นำพาให้ความเชื่อของเจ้าเติบโตขึ้นได้ ก้าวเล็กๆอาจเป็นเรื่องง่ายสำหรับเจ้า แต่สำหรับย่างก้าวที่เจ้าต้องกระโดดข้ามหน้าผาอันมืดมิดและเดินอย่างเมื่อยล้าฝ่าหุบเขาเงามัจจุราช จำต้องอาศัยความตั้งใจและความมุ่งมั่นในเราอย่างยิ่ง ลูกของเราแต่ละคนล้วนมีนิสัยของประทานและประสบการณ์ที่แตกต่างกัน ก้าวเล็กๆสำหรับเจ้าอาจเป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่เหลือเกินสำหรับบางคน มีเพียงเราเท่านั้นที่รู้ถึงความยากง่ายของหนทางของแต่ละคน ดังนั้นจงระวังอย่าอวดตัวหรือตัดสินคนอื่นที่กำลังลังเลหรือหวาดกลัว หากลูกของเราแต่ละคนต่างแสวงหาสิ่งที่ทำให้เราพอใจเหนือสิ่งอื่นใด พวกเขาก็จะไม่ต้องกลัวคำตัดสินของผู้อื่นอีกต่อไป ลูกเอ๋ย จงให้ใจของเจ้าจดจ่ออยู่ที่หนทางข้างหน้า และที่เราผู้ไม่เคยทอดทิ้งเจ้าเถิด อาเมน ก็ขอพระเจ้าที่จะทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพระพรครับ สวัสดีครับ
พระเจ้าข้ามอบถวายทั้งชีวิตทั้งหมดทุกสิ่งที่มี เพื่อถวายพระสิริพระเจ้าข้ามอบทุกวันคืนที่มีเพื่อสรรเสริญทั้งชีวิตเป็นเครื่องบูชาที่พอพระทัย พระเจ้าข้ามอบชีวิตถวาย พระเจ้าข้ามอบชีวิตถวาย